ต้องฉีดฆ่าเชื้อก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันก็ยังระบาดอยู่นะฮะนิดๆหน่อยๆก็ต้องรักษาความสะอาดนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์หอมมากเลยเป็นกลิ่น
ใช้ของอะไรอยู่อะแม่
ฮูล่าวันนี้มีประเด็นอะไรเอ่ย
เรื่องราวเรื่องแรกเลยค่ะแม่
อะไรอ่ะ
พี่เสกพี่การไปที่
ส่งข้อความมาหาเมื่อวานเขาส่งข้อความเขาโพสต์ในพี่การเขาโพสต์
ยังไงคะพี่เต๋า
ใน fan page ของพี่เสกและคนก็ด่าว่าเอ้ยทำไมให้เมียมาเล่น
อ่า ว่า
<laughs> ทวงเงินคนในเพจของพี่เสก
อืม เขาบอกว่าเป็นจำนวนหลายล้านแม่
เราก็ต้องเข้าใจไม่คุณต้องเข้าใจนะคะว่าพี่การกับพี่เสกพี่การดูบัญชีพี่เสกมาตั้งแต่พี่เสกออกอัลบั้มตั้งแต่สมัย
แรกๆเลย
อายุ17นะคะ
ค่ะ
เขาเป็นผัวเมียกันตั้งแต่เขา17นะคะ
อืม
17พี่การอายุ19นะคะแล้วก็เขาดูบัญชีพี่เสกมาโดยตลอดตอนไปอยู่แกรมมี่พี่การก็เป็นผู้จัดการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปเล่นไอจีแล้วผัวเขาอนุญาตแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วเขาไปเล่นเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเขาไปทวงเงิน
มันจบ
คู่เนี้ยตอนนี้เขาลำบากตรงไหนรู้ไหมคือเขาลำบากหมายความว่าโอเคคนอาจจะเห็นว่าเขาไปซื้อ BM มาเยอะแยะมากมายแจกลูกแจกผัวอันนี้มันก็เรื่องส่วนตัวของเขาแต่ว่างานกลางคืนมันไม่มีมา 2 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นนักร้องเนี่ยอย่างพี่เสกอย่างเงี้ยเขาต้องร้องกลางคืน
มันปิดไงแม่ อืม ค่ะ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตไปต่างประเทศมันไม่มี แล้วมันก็ต้องกินบุญเก่าแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่แค่นั้นเขามีวงด้วยเขามีค่าใช้จ่ายด้วยเขามีบริษัทด้วย
คนต้องดูแลนะแม่เนาะ อืม
ค่าใช้จ่ายมันก็วานเบิกอ่ะทีนี้เขาก็ต้องทวงเงินพอเขาทวงเงินเสร็จปั๊บเนี่ยลำพังพี่การไปทวงในเพจตัวเองเขาก็คงจะไม่มีใครสนใจ
อืม ค่ะ
เพราะใช่ไหมเพราะว่าเพจนั้นใช้สำหรับด่าเมียน้อย <laughs> ด่าเมียน้อย
<laughs> แรงมาก แรงมาก
เขาก็เลยต้องมาทวงในเพจผัวเขาขออนุญาตผัวเขาเรียบร้อยผัวเขาบอกก็ทวงเลย
ตรงเลย
เห็นว่าวันนี้บ่าย 3นะ
ไปที่นี่
ไปแจ้งความที่กองปราบนะฮะไปแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบไปกับลูกชายน้องเสือ
ค่ะ เสือด้วย
15 ล้านเนาะ
15 ล้านค่ะ
15,800,000 บาทโอ้เงินนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้อง15 ล้านหรอกเฉพาะเงิน 1.5 ล้านเขาว่าเยอะแล้วนะอันนี้ 15,800,000น่ะเขาก็ต้องไปดำเนินคดีอ่ะรู้สึกว่าจะชื่ออะไรนะ
อืม
ชื่อกุ้งชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนั่นแหละก็เอาเงินเข้าไป
อืม เห็น เห็นพี่การเขาโพสต์ว่าเป็นเหมือนพวกเราต้มตุ๋นหลอกลวงอะไรอย่างนี้เลยแม่
ก็พี่การก็เนี่ยแหละใจดีชอบให้คนยืมตังค์
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปให้18ยืมคนอายุ18ยืม
อืม 18มงกุฎ
<laughs> ไม่ใช่คนอายุ 18 ยืมนั่นแหละแล้วก็ทีนี้ก็ลำบากไงก็เนี่ยก็ต้องมานั่งตามทวงเงินทวงทองกัน
วัน 18 แล้วพี่เต๋าคิดว่าจะได้คืนไหมล่ะ
ยากว่ะ
มันเงินมันเยอะนะแม่เนาะ
ยากว่ะ
ในยุคเนี้ย
ยากพี่บอกเลยตอนนี้ยุคนี้ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนจะมีโควิดอ่ะมันยังมี50-50เนาะ
ค่ะ
ยุคนี้พี่บอกเลยว่าเหนื่อยอ่ะต้องฟ้องอย่างเดียวตามที่พี่การต้องไปแจ้งความอ่ะเห็นใจแกนะเพราะว่าแกต้องดูรายรับรายจ่ายบ้านทั้งหมดอ่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามีตอนนี้ก็ไม่มีงาน ที่ไม่มีงานเราก็ทราบกันดีว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรก็คือโรคระบาดด้วยนะคะโรคระบาดนี่หลักๆเลยมันงดงานกลางคืนหมดเลย
เดี๋ยวน้ำก็ท่วมอีกแล้ว
น้ำท่วมยังไม่เท่าไหร่น้ำท่วมมันท่วมบางจังหวัดมันไม่ได้ท่วมทั้งประเทศไง
อืม ค่ะ
บางภาคมันก็ไม่ได้ท่วมมันก็ยังมีงานได้แต่นี่มันไม่มีเลยเพราะว่ามันระบาดกันทั่วประเทศไงทั่วโลกไง
อืม ค่ะแม่ ค่ะแม่
เนี่ยก็น่าเห็นใจแกแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่การนะคะว่าขอให้ได้เงิน 15 ล้านคืนนะ
ให้ผ่านวิกฤตไปได้นะแม่เนาะ อืม
ขี้หมูขี้หมาให้เอาสัก8 ล้านก่อน
เอาครึ่งหนึ่งอะเนาะ
8-9 ล้านก่อน
เหมือนประนีประนอมกันละกัน
เอา8 ล้านก่อนเอาให้ได้ก่อน
อืม
เพราะว่าเขามีภาระเยอะนะบ้านเนี้ยภาระเขาเยอะ
ลูกน้องตั้งหลายคน
เขามีภาระเยอะภาระเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะว่าบ้านคือศาลคือบ้านหลังที่2ของพี่การเขาค่ะ
ค่ะ ขึ้นจนชินอ่ะแม่
อ๋อทุกหลักทุกคดี <laughs> ทุกคดี
เยอะไปหมด
คดีหมิ่นประมาทคดีอีทอืด
เออเยอะไปหมด
โอ้ยสารพัดสารเพ แล้วแกมีอะไรแกโพสต์ด่าอย่างเดียวไงพอโพสต์ด่าเขาก็ไปแจ้งความจับแกพอขึ้นศาลไปเสร็จปั๊บแกก็แพ้เขาไง
เหมือน เออ ค่ะ
พี่การนี่แพ้ไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดแพ้นี่ก็ลาดยาววิลเลจแล้วนะ
แม่คือจะฝากบอกอะไรพี่การกับพี่เสกบ้างล่ะ
ใจเย็นๆพี่การสู้ๆนะคะมีอะไรก็ไลน์มาบอกน้องเต๋าเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะว่าที่ทราบเนี่ยเขาพี่การก็ไลน์มาบอกไงพี่การก็ไลน์มาบอกเต๋าเดี๋ยวเต๋าก็นำเสนอข่าวให้ช่วยๆกันพี่การขานะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราก็ต้องดูแลนะฮะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าป้องกันเชื้อโควิด
อืม
-19 นะฮะหลายคนถามว่าอ้าวหนูก็ใช้แอลกอฮอล์อยู่แล้วอ๋อใช้ได้ค่ะแต่ว่าแอลกอฮอล์จะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ 5-10 นาทีแล้วหนูก็ต้องใช้บ่อยๆเพราะถ้าเกิดใช้กับมือบ่อยๆเนี่ยมือเหี่ยว พอมือเหี่ยวเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราแก่ไวแต่ฮูล่านี่ไม่นะฮะและที่สำคัญเขาจะไม่เหนียวเขาทาจะไปกี่ครั้งกี่ครั้งเขาจะไม่เหนียวถ้าเป็นแอลกอฮอล์บางรุ่นหรือเป็นเจลแอลกอฮอล์บางรุ่นเนี่ยสังเกตไหมฮะอันนั้นมันพอใช้ไปสักพักหนึ่งเราจะเหนียวแล้วมันก็จะขึ้นเป็นคราบนะฮะเราจะไม่มีความสุขเราจะมีความสุขว่ามือแทนที่มันจะสะอาดมันกลับดูเหมือนสกปรกมากกว่าเดิมแต่ผลิตภัณฑ์ตัวฮูล่าตัวนี้เนี่ยป้องกันเชื้อได้เหมือนกันเลยแล้วก็อยู่ได้ยาวนานกว่าวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดซื้อในรายการเนี่ยถ้าเกิดซื้อนอกรายการนะฮะจะราคาอยู่ที่ประมาณ390 แต่ถ้าเกิดคุณสั่งซื้อในรายการนี้นะฮะลดพิเศษไปเลยเจ้าของบอกว่าลดให้อีก100 บาทนะฮะเหลือเพียง290 บาททักมาซื้อกันเยอะๆเลยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลนะฮะเป็น cleansing นะฮะสเปรย์ฮูล่านะฮะของเขาได้บอกว่าเป็นของที่ได้มาตรฐานไม่เหนียวและที่สำคัญมีกลิ่นหอมมิ้นท์ด้วยเช่นเดียวกันครับ ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ